ผมรู้มาว่าบ้านเขาอะทำโรงงิ้วใช่ไหมแล้วโรงงิ้วเนี่ยมันก็คือแบบว่าการแบบศิลปะแบบเป็นดนตรีแล้วก็มีแบบศิลปะการสื่อสารเขาอะก็จะมีโตมากับพี่สาวที่เขาเขาร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็ที่บ้านเขาก็ร้องงิ้วอะไรอย่างนี้ด้วยเขาก็เลยแบบชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเมื่อก่อนอะชอบร้องเพลงให้อาม่าฟัง
มันมีหลายปัจจัยเพราะว่า เราอยู่กับดนตรีมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แต่ส่วนตัวเรารู้สึกเลยว่าเราชอบเพลงมาอยู่แล้วอย่างอยู่ในรถเปิดเทปไปไหนมาไหนเราก็ชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอยู่มาตั้งแต่แบบในสายเลือดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกอย่างพี่สาวเราก็ร้องเพลง
อืม
อืม หนึ่งสองสาม ออฟโรดเนี่ยเขาเริ่มจากการเป็นนักแข่งวิ่งโรงเรียนมาก่อนใช่ไหม
อืมแล้ว
แต่ว่ามาราธอนนี่ใหม่มากเลยนะพี่ไม่ทราบ
มาราธอนนี่คืออ่ามันเมื่อก่อนคือมันผมจะชอบไปงานที่มันเป็นการกุศลตอนนี้ไม่มีเวลาไปแต่ถ้าถามว่าถ้ามีโอกาสได้ไปผมก็อยากไปครับอยากไปวิ่ง
มีนะมีโอกาสไปบ้านสนใจบ้านมอเกษตรมีเปิดวิ่งตอนตีห้าวิ่งมาราธอน
ผมเคยไปวิ่งของไอ้นี่ครับงานออสเตรเลียช่วงนั้นที่ที่เขาจัดที่เอ็มพอเทียครับ
อืมกิจกรรมวิ่งก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะ
ใช่ครับถือว่าถูก
สองสาม
เรื่องโชว์อะไรแบบเนี้ยเขาเป็นเด็ก alert ครับจะอะไรที่ทำแบบเนี้ยคือชอบเลยแล้วก็อยู่ในสายเลือดอยู่แล้วคืออะไรที่แบบกิจกรรมแบบเนี้ยผมว่ายังไงเขาไม่มีทางร้องไห้อยู่แล้ว
ตอนอนุบาลหนึ่งผมร้องเพลง hop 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 bunny hop hop hop
ก็ถือว่าอยู่ในสายเลือดจริงๆนะ
แต่ว่าไม่ได้ร้องไห้น่าจะไม่ร้องไห้
อืม
หนึ่งสองสาม
สองวันเลยเหรอ
อุ้ย
ไออาการเนี้ยมันมันไม่ใช่โรคมันเป็นอาการที่มันเกิดแบบเกิดได้ทุกคนนะแบบ
อืม
สภาวะที่มันเครียดมากๆซึ่งมันมันเกิดขึ้นแต่ว่าไม่ถึงขั้นถึงโรงพยาบาลแอดมิทสองวันเพราะว่าพวกนี้มันแป๊บเดียวก็หายแล้วครับ
อืม อืม หนึ่ง สองสาม
เขาไม่น่าจะเครียดเรื่องภาษาครับเขาน่าจะอย่างอื่นมากกว่า เออเรื่องแบบว่าการการปรับตัวหรือว่าเรื่องของการใช้เงินด้วยแล้วว่าเครียดเรื่องอื่นมากกว่าแต่ว่าภาษาไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาร้องไห้แล้วเขาเขาเป็นคนที่ชอบพบปะผู้คนอยู่แล้วแล้วแบบรู้สึกว่าเขาได้ไปแล้วก็ได้อยู่กับเพื่อนได้เจอคนอื่นเยอะแยะมากมายรู้สึกเขาชอบท้าทายกับเขา
ใช่ไม่เคยร้องไห้เรื่องภาษาเลยไม่เคยร้องไห้เรื่องความซ้อมหนักเลยร้องไห้เรื่องเงิน <laughs> มีตังค์
อืม
หนึ่งสองสาม ผมเดาได้เขามึนคือขนาดตอนเนี้ยที่โตแล้วอะยังมึนเลยอะก็เลยคิดว่าณณโมเมนต์นั้นอะเขาก็น่าจะมึนด้วยเขาเคยเล่าว่าน้าเขาจะเป็นคนไปรับไปส่งอะไรอย่างงี้บางไม่บางครั้งเขาก็เดิน
ก็คือน้าผมอะไปจอดจอดรถอยู่ใช่ไหมคือผมไปซื้อข้าวแกงแล้วมันเป็นรถที่สีเดียวกันยี่ห้อเดียวกันจอดอยู่ตรงนั้นใช่ไหมผมก็ลงจากรถน้าสักพักซื้อของมาเสร็จปุ๊บผมก็เปิดประตูมันก็รู้อยู่แล้วว่ารถมันจอดอยู่ตรงเนี้ยเปิดประตูไปเข้าไปนั่ง เขานั่งมองหน้าผมแบบตกใจว่าแบบมึงขึ้นมาทำไมวะมึงขึ้นมาทำไมแล้วผมก็แบบเฮ้ยผมก็ตกใจดิแบบอ๋อไม่ใช่น้าแบบขอโทษครับเดินลงมาแล้วก็โทรหาน้าเลยว่าน้าอยู่ไหน
อ่า
น้าเลื่อนรถ แล้วไอ้ timing ตรงที่จอดตรงนั้นนะก็เป็นรถคันเดียวกันสีเดียวกันปีเดียวกันใครจะไปนั่งดูทะเบียนถูกไหมครับมันก็เป็น
อ่า
feel นั้นทำให้แบบเกิดอาการแบบผิดได้อืม สายนารูโตะสายอนิเมะญี่ปุ่น
ใช่ครับ
อืมถ้าเป็นมาไรเดอร์ก็จะเป็นของผมผมโตมากับกระบวนการห้าสีเหมือนกันเรื่องสีพิเศษมันจะชอบเป็นสีแดงเนาะสีพระเอกอะตัวผู้หญิงก็จะเป็นสีชมพู
พี่ชอบสีดำพวกแบบตัวแบบ
ตัวพิเศษมันจะมาหลังๆที่แบบว่าเก่งแล้วแล้วก็แบบตัวคึมคึมอึมคึมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อ่า ผมอะไม่รู้ว่าในก่อนหน้านี้เขาเคยร้องไห้ในโรงหนังไหมแต่เป็นคน sensitive มากถ้าแบบมีอะไรไปจี้จุดเขาเขาก็จะร้องไห้เลย
กับบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เออแต่ก็ดูหนังมาไม่เคยเห็นร้องไห้นะผมก็บางคนร้องไห้
เออแต่เคยมีแต่ว่าไม่เคยร้องในโรงหนังครับ
หนึ่ง
ผมว่าไอ้เรื่องหมอดูทักมันผมไม่รู้หรอกแต่ที่แบบบ้านจนไม่ให้ข้ามไปประกวดผมว่าไม่เขาไม่น่าห้ามเขาเพราะว่ารู้สึกว่าบ้านเขาค่อนข้างที่จะให้อิสระในความคิดของเขาอยากจะเป็นอะไรก็เป็น
หมอดูจะทักผมเรื่องอุบัติเหตุมีช่วงหนึ่งที่ทักเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็ทักว่านอกจากเป็นนักร้องเป็นทนายดี อืม
อืม
ไม่จริงครับเพราะว่าออฟโรดจะไม่เสียเวลาไปเรียนปริญญาเอกแน่นอนเขาเรียนเพื่อเขามาทำงานเขามี career path ของเขาในการเป็นการเงินเนี่ยเขาจะไปสอบ ซี เอส เอ ต่อในการที่จะไปเป็น Chief of Financial or something อยู่ที่บางบริษัทในการทำงานทำเงินที่มันได้เงินเยอะๆเขาเรียนการเงินเพราะเขารู้ว่าการเงินเนี่ยหาเงินได้เยอะมากยิ่งได้ใบ certificate มาเนี่ยเขาจะได้เงินเยอะ
อืมสิ่งสำคัญคือความรู้ด้วยแล้วก็เวลาที่มันเสียไปรู้สึกว่าเราสามารถเอาเวลาตรงนั้นไปพัฒนาตัวเองได้มากกว่าการที่เราต้องไปเรียนอยู่ในระบบสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเอาด็อกเตอร์มานี่สำหรับผมนะแล้วก็เราสามารถที่จะทำอย่างอื่นเราสอบใบอนุญาตเหมือนเส้น career path ของผมที่มันเป็นไฟแนนซ์เนี่ยเราสามารถสอบใบอนุญาตไปทำเฉพาะทางได้แล้วก็อยากได้ใบอนุญาตแบบไหนก็ไปสอบไปสอบสอบให้ผ่านแค่นั้นเองครับจบปริญญาตรีก็ได้ครับ
สองสาม สองสาม หนึ่งสองสาม
นี่เป็นเกมถือว่าสอบผ่าน very good very good